Ven, te quiero aquí, aquí, aquí. Bring it down on me, bring it on me. Ven, te quiero aquí, aquí, aquí. Bring it down on me, bring it on me. Ven, te quiero aquí, aquí, aquí. Bring it down on me, bring it on me. Ven, te quiero aquí, aquí, aquí.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ascenti Live ทุกคนนะคะ
โอเค
อืม
Tu reflejo dibujar en un sueño despertar. Soy culpable, vulnerable. En tus labios leo destination, sensation. Sensation. Destination, sensation. En un viaje sin final.
A tus miedos renunciar, ser culpable, vulnerable. En tus labios leo destination, sensation. Destination, sensation. Sensation. Destination, sensation.
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว Ascenti Live ทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เรามากันค่อนข้าง
อืม
late นิดนึงเพราะว่าสภาพการจราจรติดขัดมากน้องแนน
ใช่เหรอฝนตก
วันนี้ฝนตกฉ่ำมาก
เราจะได้เดินทางมาที่สตูดิโอของเราเนี่ยก็เลยต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ
อืม ใช้เวลานิดนึงค่ะ
แล้วก็อย่างที่วิดีโอเมื่อสักครู่พี่เอ็มน้องแนนที่
<laughs> อือหือ
ค่ะ
เปิดตัวไปบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าจะเป็น
อืมใช่แล้ว
เรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในไลฟ์วันนี้นะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญพิเศษ
อ่าให้แนะนำตัวหน่อยดีไหม
นั่นคือพี่เอ็ม ขอเสียงตบมือต้อนรับพี่เอ็มก่อน
ตบมือก่อนเลย
สวัสดีคร
อ๋อทีมงานบอก
แน่
ับ
ว่าตบมือมาแล้ว
ทีมงานแบบว่า welcome พี่เอ็มเลย รู้สึกว่าเจอเหมือนหลายไลฟ์แล้วหรือเปล่า
ใช
ไม่ให้คนอื่นพูดเลย
่
อืม
จะเปิดตัวสินค้าอยู่คนเดียวเลย
ได้เปิดรัวๆไปเลย
ได้ <laughs> เนาะเพราะว่าบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ Samsung เป็นแบรนด์สุดยอดจอมอนิเตอร์ที่เขาเนี่ยมีจอมอนิเตอร์หลากหลายมากๆ
ค่ะ
อือหือ
ซึ่งครอบคลุมทุกเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทุกอ่า
Product เขาเนี่ยครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เนาะ
ต้อง
ค่ะ
ต้องบอกว่าครอบคลุมจริงๆเล่าอย่างนี้ละกัน
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับจริงๆว่าสินค้าของ Samsung เนี่ยเพิ่งมีเปิด
อืม
อืม
ตัวใหญ่ที่สามย่านมิตรทาวน์
อ่
ค่ะ
เมื่อวันที่ 13ที่ผ่านมา
า
อ่
อ๋อเพิ่งเมื่อไม่นาน
อ่า
า
นี้เอง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเขามีกลุ่มสินค้าหลักๆอยู่ด้วยกัน3กลุ่ม
ค่ะ
อืม
โดยที่แยกเป็นตัว Odyssey จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มเกม
ค่ะ
อืม
Odyssey นะครับแล้วก็จะเป็นตัวในส่วนของ
ค่ะ
Smart Monitor
อ่า
เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราจะมารีวิววันนี้คือกลุ่มของตัว
ค่ะ อืม
Viewfinity
ค่ะ
อ่า
นะครับที่จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มคนทำงาน
อ่
อ่
อ๋อสายทำ
า
า
งานโดยเฉพาะเลยวันนี้ที่เราจะ
ใช
เนาะ
มาแนะนำกัน
่
ด้วยความแบบซัมซุงซัมใจ
ค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้รุ่นที่เราจะมารีวิวก็เอาใจสายออฟฟิศสายทำงานเห็นจอ
อืมใช่แล้ว
โค้งๆแบบนี้ใหญ่ๆมาเลยหลายคนอาจจะแบบ
อืม gaming หรือเปล่า
เกมเมอร์
อ่า
เออใช่เกมเมอร์สายเกมเมอร์แบบหรือเปล่า
เกมเมอร์แน่นอนเพราะว่าจอโค้งมาขนาดนี้ขับรถมาเลย เห็น วิวแบบรอบเลยไม่
เออใช
วันนี้เราจะมาเอาใจสายทำงานเพราะบอกเลยว่าก็ปัจจุบันเนาะการทำงานเนี่ยใช้จอจอเดียวแทบจะไม่พอแล้ว
่อืม ค่ะ ใช
ใช
ตัวพี่เอ็ม่เองใช้กี่จอบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้
่ สูงสุดใช้ประมาณ3จอ
ถึง 3จอด้วยกัน
โอ้โห เอาจริงๆไม่เชื่อคือเดินไปดูที่โต๊ะทำงานได้ทุกวันนี้คือแบบจอตั้งเต็มเลย
ใช่ เนาะก็เลยทาง Samsung เนี่ยเขาก็เลยเห็นแล้วว่าเอ้ยสายทำงานเนี่ยเขาใช้จอมอนิเตอร์ในการดูข้อมูลหลากหลายบางทีแบบ
ค่ะ ใช
ครับ
จะได้ไม่ต้องใช้หลายจอเพื่อแบบเปลืองพื้นที่ในการติดตั้งสามารถใช้จอเดียวแต่ก็ตอบโจทย์การทำงานได้อย่างดี
่ อืม ค่ะ ใช่
นะ
ใช่ครับ
แล้ว
ป่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวจะให้พี่เอ็มเนี่ยมาช่วยแนะนำรุ่นที่จะพูดคุยกันวันนี้เลย
โอเค ก็
ค่ะ
วันนี้นะครับที่เราเอามารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัว Viewfinity S6 ตัว 34 นิ้วนะครับ
ค่ะ
ก็ตัวนี้เนี่ยมีความละเอียดตัว resolution เนี่ยระดับ WQHD ก็คือเป็นตัว
เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยแบบ insert ภาพให้ดูเป็นภาพแรกที่เราเตรียมมา
2K กับ Y นะฮะ อ๋อ
เนาะจะได้เห็นแบบอย่างชัดเจน
โอเค
ว่าจอนี้เป็นจอ Ultra มีความโค้ง
ใช่
ระดับ 1000R แบบที่พี่เอ็มบอกไป
อืม
นี่จอยิ่งต้องบอกว่าตัวเลข 1000R นะครับ ก็คือจะโค้งค่อนข้างมาก
ค่ะ
แต่ว่าถ้ายิ่งตัวเลขน้อยยิ่งโค้งมาก
อืม
อ่
ค่ะ
ถ้าตัวเลขมากก็จะโค้งน้อย
า
โค้งน้อย
อืม
แต่การที่โค้งมากเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งสำหรับพวกจอใหญ่ๆ เพราะว่าเราไม่ต้องกรอกตาไปมา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไม่ต้องหันไปมา เราแค่กรอกตา
อืม
อืม
ซ้ายขวาเราก็เห็น
เห็น
เห็นแล้ว
เห็นได้เลย
รอบแล้ว
เนาะก็อย่างที่ Samsung เขาออกแบบดีไซน์มาว่าความโค้งระดับ
อืม
1000R เนี่ยเป็นความโค้งที่เหมาะสมแล้วน้องแนน
อืม ใช่
สำหรับ
ใช่
ค่ะ
การทำงานว่าเอ้ยมันไม่ต้องแบบหันไปมองขนาดนั้น
เออใช่แล้วก็
ใช่
ก็คือ
ใช้ห่างตามอง
เราแค่กรอกตาไปมาเราก็มองได้ครบ
ใช่
อ่า
แล้ว
อาจจะต้องเลือกเขาเรียกว่าอะไรโต๊ะในการทำงานที่มันมีขนาดค่อนข้างกว้างนิดนึง
ใช่เพราะแบบว่า
อืม
เพื่อจะได้รองรับกับการทำงานของเราพอดี
ลอง ค่ะ ใช่แล้ว
เนาะ
ตัวนี้ก็มาพร้อมอัตราส่วนภาพอยู่ที่
ค่ะ
21:9 นะครับแล้วก็
อืม
อืม
ในส่วนของเรื่องเฉดสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมารองรับด้วย HDR10 นะครับรองรับถึง
ค่ะ
1,000 ล้านเฉดสี
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ใน
ด้วยความ HDR10 นี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่เอ็ม
ก็คือเกี่ยวกับพวกเรื่องสีเรื่องสีของภาพ
ค่ะ
เรื่องเฉดสีที่ค่อนข้างจะแยกได้ละเอียด
อ่า ค่ะ
คือต้องบอกว่าไอตัวพวกตัว Viewfinity เนี่ยคือกลุ่มของคนใช้คือกลุ่มคนทำงาน เกี่ยวกับจอที่เป็นพวกมีความละเอียดจอค่อนข้างสูง
อืม
อ่
อ่า
ระดับ 2K ขึ้น
า
ค่ะ
ค่ะ
หรือ 4K ก็มี
อือหือ
แล้วก็เรื่องเม็ดสีเนี่ยค่อนข้างจะต้องชัดเจน
อื
ค่ะก็
นะครับ
ม
เลยบอกเลยว่าสำหรับจอรุ่นนี้นะเทคโนโลยีที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็คือ HDR10
ใช่พี่ฟ้า
ทำให้ใครที่ทำงานสายตัดต่อ
อืม
แต่งภาพต่างๆแล้วใช้สีค่อนข้าง
อืม
ค่ะ
เยอะสีต้องตรง
ใช่
อ่า
จอรุ่นนี้ก็คือออกแบบมาตอบโจทย์มากๆแล้วก็ใส่เทค่
ใช
อือฮึ
โนโลยีตรงนี้มาให้แล้วเรียบร้อย
อืมใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เนาะ ค่ะไปเราไปกันต่อเลย
โอเค
อ่าสำหรับถัดไปเนาะเขาก็เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพถัดมาเพราะว่าบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับเทคโนโลยีEye
อืม
Safe Mode
อ๋อ ICMO
อ่า ใช่ iSafe Mode ใช่เกือบลืมพูดไปคือ
ค่ะ
iSafe Mode ตัวนี้เป็นยังไงคะพี่เอ็ม
ก็จะช่วยในเรื่องของการถนอมสายตาครับลดแสงสีฟ้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลดการกระพริบของตัวจอ
อ่า
อ่
ค่ะ
ทำให้เราไม่ได้ใช้
า
อ่า
ตาแบบมากเกินไปไงไม่เมื่อยล้า
อ่
อ่
อะไรอย่าง
า
าแบบว่าไม่
นี้
ใช่นี่ก็คือ Eye Safe Mode
ให้ตาล้าใน การทำงานเนาะ
แต่ภาพที่ขึ้นอยู่นะทีมงานเราเกิดการสับสนแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตทักทาย
<laughs> อ่าพี่ชายอ่ะ
ทีมงานเพื่อเป็นทีมงานใน
ค่ะ
Ascenti Live
ค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลย สวัสดีพี่ชัยรัตน์ด้วยที่เข้ามา
อืม
Say Hi นะคะสำหรับวันนี้มาเลทมาช้านิดนึง
สวัสดีค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม
ค่ะ
Ascenti Live ด้วย
เอสดีใช่
ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube เนอะน้องแนน
ค่ะ
มาเรามาที่เทคโนโลยีนี้ที่เขามีมาให้ นั่นก็คือ
อ่า iSafe Mode ค่ะ
Eye Safe Mode นั่นเอง อ่ะ iSafe Mode นี้เป็นยังไงคะพี่เอ็มสำหรับจอ Samsung Monitor รุ่นนี้
ก็ช่วยในเรื่องของการกระพริบของหน้าจอนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ลดการกระพริบของหน้าจอทำให้ลด
อืม
คือพอลดการกระพริบของหน้าจอเนี่ยทำให้เราใช้สายตาโดยไม่เมื่อยล้าใช้
น้อยลงเนาะอืม
ค่ะ
สายตาน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ลดแสงสีฟ้าที่ออกมานะ
ค่ะ
อืมก็ทำให้แบบว่าตาเราไม่ล้าเนอะในการทำงานค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เนาะเพราะว่าบางทีอะจอสำหรับคนทำงานไม่ว่าจะทำงานเล่นเกมหรือว่าเสพคอนเทนต์เนี่ย
อืม
อืม
ระยะเวลาในการใช้จอมอนิเตอร์เนี่ยนานมากๆต่อหนึ่งวัน
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
อย่างเราขั้นต่ำก็8ชั่วโมงแล้ว
8 ชั่วโมงใช่ก็
โอ้โห
อ่ะเราจะใช้จอทั่วไปไม่ได้เพราะว่าดวงตาของเราเป็นสำคัญมากๆใช
คือนะจ้องอยู่กับจอ อืมไม่ได้ไม่ได้ ใช่เราก็ต้องถนอมนิดนึงแล้วตัวนี้
อือ่ฮึ
ซึ่ง
ก็คือแบบมี iSafe Mode มาให้แล้วใช่
มีมาให้แล้ว สุดยอดไปเลยถัดมาเนาะสำหรับกล้องอ่ะสำหรับจอรุ่นนี้
ครับผม
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าเหมาะกับสายทำงาน
อือฮึ
อ่า
ใช่
พี่เอมแต่สายทำงานเนี่ยมันมีการ
แล้วแบบว่าทำงานมา
conference เยอะนะ
อ่าใช่พี่ฟ้า
ใช่ตัวนี้ก็
ต้องซื้อกล้องเว็บแคมเพิ่มหรือเปล่า
มีกล้องในตัวที่เพิ่มมาจากต้องบอกว่า Viewfinity เนี่ยมัน
ค่ะ
มีรุ่นก่อนหน้านี้แต่ตัวเนี้ยเขา
อืม
เปลี่ยนซีรีส์แบบว่าอัปเกรดมาใหม่
ค่ะ
อืม
เพิ่มกล้อง pop-up เข้ามาในตัวนะครับอยู่ด้านบน
เดี๋ยวเราจะลองกดอึ๊บ อันนี้คือภาพที่ insert ก็คือบกที่ทีมงานเรากำลังซูมอยู่ก็คือนี่ค่ะ
นี่ ตัวกล้องตัวนี้
คือถ้าเราไม่ใช้เราก็
ดันลง
ดัน
ด้าน
เนาะ
ลงแบบ
ลง
แล้วก็
นี้ แต่ถ้าเรา
อ่า
ล็อกปิดไปเลย
ใช้ปุ๊บเราก็กดขึ้นมาใช้งานได้แบบนี้เลย
นี่
ก็เป็นกล้อง pop-up แบบนี้มีความละเอียดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่เอ็ม
ประมาณ Full HD ครับอันนี้
ก็ระดับประมาณ
อืม
Full HD ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้
ค่ะ
ใช้งานในการสื่อสารหรือว่า
ครับ
ประชุมอะไรอย่าง
ทำงานได้เลย
ประชุมก็ได้
งี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ
เนาะก็มีกล้องมาให้แล้วในตัวเขาออกแบบดีไซน์มาอย่าง
ค่ะ
รู้ใจ
ใช่คือแบบว่าดูสิแบบถ้าไม่ต้องการใช้งานก็กด
ก็กด
กด
ปิดไปได้
ปิด
ลงก็เป็นจอ
เลยก็จะเรียบ
อ่า
มอนิเตอร์ทั่วไป
แบบนี้เลย
นะ แต่ถ้าใช้งานก็กดขึ้นมา
กดขึ้นใช่ใช้งาน
นอกจากกล้อง
นะคะ
ง่ายมาก
เขาก็ยังมีในส่วนของลำโพงมาให้ด้วย
ค่ะอ๋อ
นะครับอยู่
อืม
ก็คือจอรุ่นนี้มีลำโพงมาให้ในตัวแล้ว
ด้านข้าง ใช่มีลำโพงมาในตัวแล้ว
ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อย ใครที่
ใช่
บางจอมอนิเตอร์เนี่ย ถ้าไม่ใช่smart monitor อะแทบไม่มีลำโพงมาให้เลยเนาะ
ค่ะ อืม
ใช่
อันนี้ก็คือเขาติดตั้งมาให้แล้ว
ใช่ ใช
ก็คือครบ่ถ้วนแล้ว
ลำโพง
ก็คือลำโพงสองตัวใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ค่ะ
ใช่ลำโพงสองตัวซ้ายขวา
บิวอินอืม
อือหือ
นะครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าน้องแนนเป็นไง ฟังมาขนาดนี้เริ่มรู้สึกว่าแบบ
เอาจริงๆอะ
เอ้ยซัมซุงเขาออกแบบมาดี
อยาก อ่าใช่อืมคือดีไซน์เขาออกแบบมาตั้งแต่กล้องแล้วพี่ฟ้าแบบ pop-up แล้วก็ยังมีลำโพงมาให้อีกด้วยก็คือเหมาะใช
ค่ะ ในตัวในการใช้งานนะคอมเมนต์บอกว่า
่ อืม
FC พี่เอ็มครับ
ซึ่ง
ครับผม
อ่าพี่เอ็มมี FC ละ
พี่เอ็มมี FC แล้วคุณวีรพัฒน์บอกนะ
อ๋อครับผม
มี FC มาให้กำลังใจในไลฟ์นี้ด้วยสำหรับใครนะคะ ที่คิดถึงน้องแนนคิดถึงพี่เอ็ม
อ่า
ก็สามารถส่งกำลังใจมาในไลฟ์นี้ได้ หรือใครที่วันนี้เราได้มามีโอกาสพูดคุยกับพี่เอ็มแล้วซึ่งเป็นพี่เอ็มของแบรนด์
ค่ะ อืม
Samsung
ค่ะ
ใครที่ใช้จอมอนิเตอร์ Samsung อยู่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถาม้ได้เกี่ยวกับจอ
สอบถามเข้ามาได ใช่
Samsung เพราะหลายคนอาจจะรอจอ OLED อยู่หรือเปล่า
อ่า
จะมีไหมหรือใครที่อยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์ Samsung วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่
ใช่แล้วค่ะ
เราได้เกียรติรับเชิญได้แขกพิเศษ
ครับ
ใช่ก็
มาในไลฟ์
ผม
คือบอกว่ากว่าจะได้คิวมาก็
นี้ ยากมากๆเลยนะ
อ่า
<laughs>
คะ พี่พีระมาส่งหัวใจให้นะ
ผม
อืม
ครับ
นิดนึงป่ะเราไปกันต่อเลย
ค่ะ
สำหรับ จอมอนิเตอร์รุ่นนี้ อ่ะ นอกจากที่จะแบบสายทำงานแล้ว
ค่ะ
อืม
สายเล่นเกมก็ทำงานด้วยอ่ะพี่เล่นเกมด้วยได้ไหม
ยัง ยังเล่นยังด้วยยังเล่นเกมได้ด้วยเหมือนกันจริงๆตัว
อ่า
ค่ะ
นี้ก็มาด้วยพร้อม100เฮิร์ตซ์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีตัว AMD FreeSync ที่ช่วยลดการกระตุกหรือภาพฉีกขาด
อืม อ่
นะครับ
อืม
ก็สามารถเล่นเกมดูหนังอะไรก็ได้
า ค่ะ
ได้เหมือนกันอืมได้เหมือนกัน
นะครับได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ก็เรียกได้ว่าตอบ
นะครับ
ตัวเดียวตัวเดียวก็คือตอบโจทย์ทั้งสายเกมเมอร์เนอะ
โจทย์ ใช่
แล้วก็สายทำงานก็ได้เหมือนกัน
ใช่
แต่ถือว่าเขาเนี่ยก็ยังใส่ใจสายเกมเมอร์เนาะสำหรับเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
refresh rate ต่างๆ หรือ AMD FreeSync ที่เอาใจสายเล่นเกมแบบขับรถอย่างเงี้ยภาพไม่มีกระตุกแน่นอน
อืม ค่ะ ใช่
ในขณะที่เพื่อนๆใช้งานอยู่นะคะสำหรับจอSamsung รุ่นนี้สามารถแบ่งได้กี่หน้าจอ แบ่งได้สูงสุด
จริงๆ จริงๆตัวนี้เนี่ยมันมีตัวเทคโนโลยีตัว KVM Swift นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
ซึ่งสามารถควบคุม2ซอสไฟล์ก็คือหมายถึงว่าสามารถต่อคอม2เครื่อง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช้งานในหน้าจอเดียวกัน
อ่า
อ๋อก็คือแบ่งกันใช้งาน
แบ่งกันครึ่งครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
คือจริงๆตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะแล้วคน
อืม
มันจะทำงานยังไง
จะทำงานยังไงคนอาชีพไหนที่เขาใช้
ค่ะ
อ่า
แบบนี้
ในการทำงานแบบนี้
ค่ะ
อ่า
จริงๆก็จะมีในส่วนของคนที่ในส่วนของทำกราฟิกออกแบบ
อืม
อืม
artwork
ค่ะ
นะครับเป็นการเทียบเฉดสีเทียบของ artwork บางที artwork มันยาวใช่ไหมเราต้องเปิดดูจอนี้
อ่า ค่ะ กับจอนี้เทียบกัน
อีกจอนึงแต่ปัญหาคือจอดันไม่ใช่
ค่ะ
ตัวรุ่นเดียวกัน
อ่
อ่าเฉดสีมันก็
เฉดสีมันอาจจะมี
า
จะต่างกันอ่
เพี้ยนแต่เนี้ยมัน
อ่า
า
อยู่ในจออันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อืม
มันสามารถเช็คสีได้ชัดเจนกว่า
อืม
อ่า
อืมก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับสายทำงานแบบ
เนาะ
ใช
กราฟิกเลยเน่อะอืม
ใช่ เพราะว่า
ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวเก่าก็คือตัว KVM Swift ด้วย
เรียกได้ว่า เทคโนโลยีนี้ที่มีมาให้อ่ะบางแบรนด์ยังไม่สามารถทำได้ขนาดนี้นะ
ค่ะ อ่าแต่ว่าซัมซุงเขาทำได้ขนาดนี้แล้ว
อือฮึ
สุดยอด
ถือว่าสุดยอดจริง
อ่าฮะ
จริงๆ เป็นเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ในจอ Samsung Monitor รุ่นนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ๆใช่ค่ะ อืม
อ่ะ ถัดมาหลายคนก็อยากรู้เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วว่าจอมอนิเตอร์รุ่นนี้มีพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรมาให้บ้างคะพี่เอ็ม
ตัวนี้จะมีตัว USB Type C มาให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งมีกำลังไฟอยู่ที่9 90 วัตต์นะครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็มี LAN port ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเก่า รุ่น
ค่ะ
อืม
เก่าไม่มีตัว LAN port นะ ครับ
LAN port เนาะอืม
แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวก USB 3.0
ค่ะ
นะครับ HDMI
อือหือ
ค่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าก็ครบครันแล้วสำหรับเจ้าช่อง
นะครับ
HDMI เจ้าช่องพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆที่เขามีมาให้เนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่สำคัญนำอยู่ที่ Type C บางคน
ค่ะ
อืม
เขาต่อจากเครื่อง Mac เสียบเข้ามา
อืม
อ่าใช่เดี๋ยวนี้แบบ
Type C
Type C ค่อนข้างสำคัญเลยเนอะเพราะ
หรือ
เนาะ
ว่าแบบ
จากพวก
เพราะว่าสายชาร์จต่างๆ หรือ
อ่า
ใช่
ว่า
ใช่เขาอัปเกรดเป็น Type C หมด
อุปกรณ์สมาร์ทโฟนเนี่ยก็
หรือเป็นพวก
แล้ว
อัปเกรด
smart monitor เป็นต้องเรียกว่าสมาร์ทโฟน
ค่ะ
แท็บเล็ต
อะไรพวกนี้
ก็อัปเกรดเป็น
อืม
Type C แทบ
ใช่
ใช่ครับ
กันหมดแล้วเนาะสำหรับจอมอนิเตอร์
ค่ะ
Samsung นะคะ รุ่นนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ หลายคนอยากรู้ว่า เฮ้ย จอโค้งขนาดนี้ การปรับต่างๆ adjust ได้ไหม
อ่า
flexible ขนาดไหนเราจะโชว์ในไลฟ์ได้ไหมพี่เอ็ม
ปรับขึ้นลงปรับ ก้มเงยอย่างนี้พี่เอ็ม
จริงจริงๆก็คือมันสามารถปรับขึ้นลงได้
ค่ะ ขึ้นลงแบบนี้
ขึ้นลงได้
เราลองขึ้นสุดลงสุดให้ดูก่อน
อ่า
ว่าประมาณไหน
ขึ้นสุดลงสุด
ลงสุดประมาณ
อันนี้ลงสุด
ก็ขึ้นนี่ประมาณ
นี้ ขึ้นสุดก็ประมาณ
อื
นี้
นี้
ม
แต่ถ้า
บอกเลยว่าฐานเนี่ย ฐานเขามีความแข็งแรงมากๆ
value แข่ง
แล้วก็ตรงเนี้ยคือไม่ได้กินพื้นที่สำหรับเจ้าตัวโต๊ะทำงาน
อือฮึ
ใช่คือบอกว่า
นะเพราะว่าเหมือนแบบสามารถวางของที่ตรงนี้ก็ได้
ใช่คือเรียบมาเลย
อือฮึ
ใช่เรียบมาเลยแล้วก็เป็นขาตั้งแบบนี้
ทานเขา
อืม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็สามารถ
หรือจะ ปรับเงยก็ได้ปรับเง
อื
ก้มเงย
ยก้มเงย
ม
เงยสุดก็ประมาณนี้
หรือว่าจะบิดซ้ายบิดขวา
ก้มสุด
ก็ได้เหมือนกันอืม
ก็ได้เหมือนกัน
แนวตั้ง 90 องศายังไม่สามารถทำได้
แต่ ตัวนี้ pivot ไม่ได้อันนี้แนวตั้ง
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่เป็นจอโค้งก็ยังไม่ควร
ไม่ได้
pivot เนาะ
จริงๆเขาปรับหมุนซ้ายขวาได้แบบ กว้างมากอะพี่เอ็ม
จริง
เนาะ
อือฮึ
เหมือนแบบอยากให้เพื่อนดูว่าอ่ะ
คือหมุนหมุนได้แบบ อ่ะ
อ่ะมา
ก็ใช้
ดูสิ
ดูเดี๋ยวดู
คอมสองเครื่องอ่ะ
เอาเดี๋ยวเนี่ยนั่ง
เออ
น้องแนนสมมติ
ทำงานข้างๆกันเอาดูเนี่ย
อันนี้คือหัน
เรานั่งทำงานข้างกันแบบเนี้ยอ่ะน้องแนนดูจอ
หรือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
บางทีนั่งทำงานแล้วก็โยนไฟล์ข้อมูลมาไงอ่ะไปดู
ก็ง่ายนะ เอาไปดูเอาเอง
โยนไฟล์ไปแล้วเอามาดู
เอาไปดูอ่ะ
อ่าเออ
ฝั่งนี้
ก็แบบสามารถ
อ่า
อ่าใช
อ๋อ
่
โอ้โหนี่คือเทคโนโลยีจากทาง
อ่า
Samsung ที่เขามีมาให้ในเครื่องนี้
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
สุดยอดจริงๆสำหรับเครื่องนี้ที่เราพูดคุยกันตอนนี้นะคะ เป็นขนาด 34 นิ้ว
อืม
ใช่ครับ
34 นิ้วนี่พี่เอ็มสามารถป้ายยาราคาในไลฟ์ได้เลยไหมคะว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ได้ครับตอนนี้มี
ค่ะ
วางขายแล้วนะครับอยู่ที่ราคา 19,990 บาท
อ่ามีวางจำหน่ายแล้ว
โห เรียกได้ว่าไม่ถึง 20,000
ไม่ถึง 20,000แล้วตอน
ค่ะ
นะถ้าหากว่าซื้อผ่านออนไลน์อาจจะใช้โค้ดส่วนลดต่างๆได้อีก
นี้ก็ อือ
ใช่ก็ต้อง
ส่งฟรีถึงหน้า
ฮึ
รอติดตามกัน
บ้านอีกไม่รู้ ใครที่ชื่นชอบจอ
อืม
Samsung และเป็นสายทำงานจริง
อือฮึ
ค่ะ
ๆ สายเล่นเกมก็ด้วย แล้วอยากได้จอมอนิเตอร์เครื่องนี้ก็สามารถไปซื้อได้แล้ว
ใช่
หรือใครที่มองว่าเฮ้ย อยากได้รุ่นเนี้ยชอบเทคโนโลยี
ค่ะ
อืม
มันมีขนาดเล็กลงมาหน่อยไหมพี่เอ็มหรือว่ามีไซส์นี้เลย
จริงๆ มันมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นตัว
ค่ะ
27 นิ้ว
อ่าก็
นะครับ แต่ตัว 27 นิ้วเนี่ยจะแตกต่างจากตัว 34 เนี่ยในหนึ่งก็คือในเรื่องของขนาด
ค่ะ
2 ก็คือในเรื่องของตัวล่างเนี่ยจะมีresolution อยู่ที่ 4K
ความละเอียด
อืม
4K
เวลาความละเอียด 4K แล้วก็
ค่ะ
เมื่อกี้เรื่องปรับจอใช่ไหมตัวนั้นปรับ
ค่ะ
pivot ได้แนวตั้งได้
อ่
พอด้วยขนาดที่
เนาะ
า
เล็กลง
แล้วก็ไอเรื่องฟังก์ชันหลักๆ คล้ายๆกัน จะมี KVM Sweep เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ มี Eye Saving Mode เหมือนกันมี
อืม
AMD FreeSync อะไรเงี้ย อันนี้พวกนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยราคาก็จะ drop ลงมาหน่อย เอาต้องบอกว่าตัว 27 นิ้วเนี่ยเป็นตัว IPS
IPS
เป็น
อ๋อ
เป็นจอ
panel IPS
IPS ค่ะ
IPS
อ่า
ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่เอ็มสำหรับไซส์เล็กมินิ
ราคาจะอยู่ที่ 11,990 บาทนะครับ
ว้าวต่างกันเยอะเหมือนกัน
อืม ใช
ต้องบอ่กว่า
ต้องเลือกดีๆ
ต้องบอกว่าทั้ง 2 รุ่นเนี้ยประกัน 3 ปีเนาะว่า
On-site Service ด้วย
สวิตด้วยอืม
On-site Service จากทาง Samsung ด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรมีสามารถโทรเข้าหา
ค่ะ
call center ได้เลย
ทาง Samsung ได้เลย
อืม
เนาะเพราะว่าก็ยินดีดูแลถึงบ้านคุณ
ใช่
ค่ะใช
ใช่ครับ
นะคะสำหรับ
่สะดวกมากๆอืม
เนาะบอกเลยว่าทั้งสองรุ่นน่าสนใจมากๆเนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้เราเอาตัวใหญ่มาโชว์เพราะว่าบอกเลยว่าเป็นดีไซน์สุดล้ำแล้วก็เปิดตัวใหม่จากทาง Samsung
ใช
นะใคร่ที่ชื่นชอบตัวเนี้ยก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วในราคา 19,900 แต่ถ้าเฮ้ย
109 ค่ะ
ชอบเทคโนโลยีนี้ชอบสเปคประมาณนี้แต่อยากได้ไซส์เล็กลงมาหน่อยก็เป็นไซส์ 27 นิ้วแบบ
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่พี่เอ็มแนะนำใน
ใช่ อืม
ใช่ครับ
ราคา 10,000
11,900
11,990 ครับผม
เท่านั้นเองบายประกัน 3 ปีเต็ม
ค่ะ
ใช่ครับ
นะโอ้โหเรียกได้ว่า วันนี้พูดคุยจอ Samsung กันอย่าง เข้มข้น
ใช
เนาะใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้พี่เอ็มมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบรนด์
่
Samsung ไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่ายังมีสินค้ารุ่นใหม่อีกหลายรุ่น
ค่ะ อืม
ที่ยังไม่ได้เอามารีวิว
ก็เป็นซีรีส์อื่นๆใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ในที่เกริ่นไปก่อนอันนี้คือใน
คะอ๋อ ค่ะ
อืม
รุ่นของ Odyssey
อืม
นะครับก็ขอเกริ่นนิดนึงละกัน
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นตัวจอ OLED 2 รุ่นเป็นตัว 27 นิ้วกับ
ค่ะ อืม
32 นิ้ว
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของกลุ่ม
อ่า
Smart Monitor จะมีใน 2 รุ่นเหมือนกันเป็นตัว
ค่ะ
M5 27 นิ้วแล้วก็ M7 32 นิ้วเป็นตัว Smart
อือหือ อ่า
อืม
Monitor นะครับยังมีอีก
ค่ะ
4 ตัว
โอ้โหได้
อ๋อ
ไว้ติดตามชม
ต้องรอติดตามกัน
ซัมซุงนี่เขาออกแบบจอมอนิเตอร์มาได้แบบเอาใจทุกกลุ่มจริงๆ
อืมใช่พี่ฟ้า
ใครที่เป็นสายทำงานก็ลองดูได้ ใครที่เป็นสายเกมเมอร์ซัมซุงก็มี
ค่ะ ใช
ใช่ครับ
นะรับ่ประกันดีๆจากทางซัมซุงที่เขามีมาให้เนี่ยอุ่นใจตลอดการใช้งานอย่างแน่นอน
ใช่แล้ว
นะแล้วก็ไวๆนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาจอ OLED นะจากแบรนด์ซัมซุง
ค่ะ
หลายคนก็คือรอแบรนด์ ดูแบรนด์อื่นมาเยอะ
อ่า
อยากรอแบรนด์ซัมซุงว่าแบบเอ้ย OLED ของ Samsung มีดีขนาดไหน
ค่ะ
อ่า
ก็ฝากติดตามในส่วนของช่อง YouTube Ascenti Thailand ด้วย เดี๋ยวยังจะ
ใช่แล้ว
อัปโหลดให้ดูว่า เอ้ย เรามารีวิวแกะกล่องกันเลยว่าจอ OLED
อืม unbox กันเลยอืมค่ะ
นะ G6 รุ่นนี้ จึ้งหรือเปล่า
อ่
ใช
ราคาเป็นยั
า
่
งไงต้องทุบหรือเปล่า ก็ฝากติดตามด้วยในช่อง YouTube Ascenti Thailand เนาะสำหรับวันนี้พี่เอ็มฟ้าน้องแนนจะขอตัวลาไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวันพุธเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
ั
ค่ะ
บบ๊ายบาย
I tried tearing myself apart. Sometimes it's the only way to fix it. So I settled down. Found another reason to run away, run away, went out of town. Found another place to hide away, hide away. Don't make a sound. No one else know I'm gonna run straight, run.